Travel distance under the effects of Slap เพื่อนๆจะต้องเดินทางโดยที่อยู่ภายใต้เอฟเฟกต์ของ Slap ทรายแนะนำให้ไปจุดที่ทราย mark ไว้นะคะ จุดนี้เนี่ยมันจะมีถัง Slap อยู่หลายถังเลยค่ะ แล้วก็มันจะมีรถหนึ่งคันที่มีล้อ แล้วก็มีรถ slurp ใหญ่ ซึ่งเราสามารถเติมเกราะให้เต็มได้เลย ทำไมจะต้องมีรถ ทำไมต้องเป็นตรงนี้ เดี๋ยวทรายจะอธิบายในขั้นตอนต่อไปค่ะ หรือเพื่อนๆจะไปที่สนามแข่งรถก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เป็นปั๊มเก่านะคะ มันมีรถ slap เพื่อนๆควรจะลงมาตีถัง slap ก่อนค่ะ เอ้ย ถัง slurp พูดผิดนะคะ ตีถัง slurp นี้พอตีปุ๊บเกราะเต็มเลือดเต็มแล้ว เราโดดขึ้นมาขึ้นเห็ดมาจะเจอรถแต่อย่าเพิ่งขึ้นค่ะ ให้เพื่อนๆทำการทุบถัง slap ก่อนให้เราได้เอฟเฟกต์ของ slap และตานี้โชคดีนะคะ เราเจอแบบที่เป็นขวดด้วยก็หยิบเข้าตัวไปด้วยนะคะ จากนั้นก็ขับรถค่ะ จริงๆแล้ว travel เนี่ยคือเดินทางด้วยวิธีใดก็ได้ บางคนคิดว่าอาจจะต้องเป็นการเดินทางเท้าเปล่าหรือเปล่า ก็บอกเลยว่าไม่ใช่นะคะ สามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้เอฟเฟกต์ของ slap จากนั้นก็ขับรถค่ะ เราจะได้ระยะทาง หนึ่งพัน หน่วยค่อนข้างไวค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยแป๊บๆไซก็ได้หลายร้อยแล้ว แต่ว่าเอฟเฟกต์ของ slap เนี่ยถ้าเราอยู่บนรถ เราจะสังเกตไม่เห็นนะคะว่ามันหมดหรือยัง ให้ดูตัวเลขทางด้านขวาล่างของ minimap ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรากดมา quest ไว้ เพราะว่ามันจะไปถูกบังโดยเลือดของรถนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสังเกตว่าเฮ้ยขับมาสักพักแล้วเนี่ย เลขมันไม่ขึ้นนะคะ ให้ทำการลงจากรถแล้วก็เอา slap ที่มีปลาหรือว่าวนกลับไปที่เก่าเพื่อหาถังใหม่ อันนี้ทรายมาเจอจุดที่มีรถ slap นะคะ แบบรถขนก็ทำการทุบเลย อ่ะ ได้เอฟเฟกต์ใหม่แล้วนะคะ ขึ้นรถค่ะ คราวนี้ก็จะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยมันกลับมาเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะคะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายและทำได้ไว การวิ่งด้วยเท้าเปล่าทำได้ไหม ทำได้นะคะ แต่ว่าจะใช้ระยะเวลาทำเนี่ยนานกว่า เพราะว่ามันวิ่งช้ากว่ารถแน่นอนนะคะ ก็ใช้วิธีนี้แล้วกันค่ะ ง่ายๆ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้พันหนึ่งนะ ถ้าตัวเลขกลับมานิ่งอีกก็กลับไปหา slap หรือว่าปา slap ใส่ตัวค่ะ ของทรายนี่อ่ะเห็นว่ามันนิ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำการลงจากรถค่ะ ปาเลย แล้วก็ขับต่อ ก็น่าจะเป็นการช่วยให้เพื่อนๆทำ quest นี้ได้ไวหน่อยนะคะ พอดีอันนี้มาทำในทีม Rumble มันก็อาจจะแบบดูแผนที่แปลกๆนิดนึง มีเส้นประสองเส้นทำไมเป็นแบบนี้อ่า มีคนด้วยนะคะ ขอชนหน่อยละกัน ดูดิแบบเขาพยายามมากเลยนะคะ ที่จะฆ่าทรายให้ได้ โอเคอ่ะ ครบแล้วนะคะ หนึ่งพัน หน่วยแป๊บเดียวเองเห็นไหมคะ